ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันค่ะ
สวัสดีสมหญิง ขอให้มีความสุขมากๆ Happy Birthday อายุกี่เท่าไหร่แล้วอะ <laughs> ไม่รู้ ยี่สิบ อายุยี่สิบ ขอให้มีแฟนสวยๆหล่อๆ ขอให้มีแฟนหล่อๆน่ารักมากๆอยู่แล้ว ก็ให้มีความสุขมากๆ บ๊ายบาย
ซ้
สุขสันต์วันเกิดนะ ไม่รู้จะพูดอะไรอะเขาก็เคยเป็นเหมือนกันนะ อย่าหันมามอง
อ้าวไม่ได้มอง
ำดังดัง
ก็ ปีสองแล้วอะอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็รักเขิน
เยอะ
ก็มีความสุขมากๆ ได้เกรดเอเยอะๆ แล้วก็รวมถึงเขาด้วยเขาขอขอเอเยอะๆเหมือนกันสาธุ เขินอะ
สวัสดีค่ะสมหญิง
ดังดัง
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะอายุยี่สิบปีแล้ว ไก่เส้นอีกแล้ว บ๊ายบาย
แค่เนี้ย
แค่นี้ละค่ะ
จุ๊บจุ๊บดิ
จุ๊บจุ๊บรักนะคะ
กราบสวัสดีสมหมีที่รัก เนื่องในโอกาส
เสียงแมนมาก
โอ้ยเขินมากเลย เนื่องในโอกาสวันนี้ครบรอบ ยี่สิบ ปีของน้องหมีนะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากก็รักอะค่ะ รักอะค่ะ ก็ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุข
เยอะตลอด
<laughs> ก็ขอให้ได้เกรดสี่นะ ขอขอให้สอบได้ที่หนึ่งด้วยเถิดสาธุ ค่ะบ๊ายบาย
ให้สมหมี ยี่สิบ ปีแล้วนะ แก่เท่าเราแล้ว เรารักนายนะ วันเกิดก็ขอให้นายมีความสุขมากๆ มีหนุ่มมาจีบเยอะๆ เหมือนเราหรือเปล่า
ไม่จริง
ก็ก็ผ่านมาสองปีแล้วนะที่เรารู้จักกันก็โอเคอยู่นะ เราก็รักนายเราแล้วเราก็รู้ว่านายรักเรา แหมเข้าข้างตัวเองอีกแล้ว แล้วก็จะบอกว่าอีกสองปีที่จะผ่านไป มันก็จะเร็วเหมือนเดิม เราก็ขอให้นายรักเราอย่างนี้ทุกวัน เราก็จะรักนายทุกวัน ถ้าเกิดรักกันจริงก็เอาแปดปีสิพี่น้องบ๊ายบาย
Happy Birthday นะหมี ก็ขอให้หมีมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่เจ็บไม่จน ขอให้เอเยอะๆ ขอให้มีแฟนหล่อๆ ตามสเปคนาย แล้วก็แบบว่า มีหนวดเหมือนพี่บอยก็ได้ แล้วก็ ขอให้หมีและพวกเราทั้งแปดคนเป็นเพื่อนกันตลอดไป เรียนจบพร้อมกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ อีกสองปีนี้ ไม่มีอะไรจะพูดรักหมีนะ จุ๊บๆ